สวัสดีครับนี่อยู่กับ Meowcute Cat นะครับเอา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 แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Splash ครับ เดี๋ยวก่อน เอาตัวจมดินเนี่ย อ่าเป็นเกม dance นะครับ เป็นเกมเต้นแล้วก็เกมขี่สเก็ตบอร์ด เป็นเกมปาร์ตี้ เป็นเกมแนวขับแนวเอ่อเล่นสกูตบอร์ดเอ้สเก็ตบอร์ดนะ เรามาลองเล่นกันมา นี่ ผมเคยเล่นเป็นนะ ใช่ไหมเออใช่ใช่เคยเล่นอยู่นี่ แต่มันมี เอ่อ เอาอะไรดีอันนี้ใช่ไหมนี่ไง สนามสเก็ตบอร์ดครับนี่เอาเอาไม่ขึ้นมาเอ้ยพอดีผมเล่นในคอมนะครับมันก็เลยง่ายกว่าในนี้ เยอะเลยนะครับ เออเอาเดี๋ยว อึ๊บโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย คือเล่นในนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โหที่เก้าเลยเหรอ เดี๋ยว ตึ้ง นี่สามร้อยหกสิบองศานะครับ มา ลองอันนี้จะกี่องศา ตู้ อืมสามร้อยหกสิบองศาแบบ ฉิบฉิบปีด เออสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิม นี่ สามร้อยหกสิบองศาโอ้โห เกมนี้สนุกนะครับ มาเรามาลองเอ่อลองจะลองเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับมา อยู่ในกลางเกมไงไม่ได้อยู่กับเขา ถ้าอยู่กับเขาอ่ะ ได้แน่เออ นี่ นี่เป็นไงเจ็ดร้อยยี่สิบองศา What โอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบองศา ใครเขาไม่ทำกันเขาทำเจ็ดสามร้อยหกสิบองศา เกมนี้อย่างสนุกหุย คนแรกเขาปาไปพันกว่าโห พันกว่าสกอร์เลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบ เออ เกมนี้สนุกแท้ นะครับ เออเอออีเดวินนู เอ้าเอ้า อ๋อผมไปเล่นแบบเป็นทีมไงทีม เล่นเป็นทีมว่าทีมไหนจะมีสกอร์เยอะจะมีแบบเป็นคะแนนเยอะนะครับก็จะได้ชนะไปเลย และ ก็และถ้าเราเล่นอันนี้เสร็จนะครับจะไปเต้นกับคนอื่นแทนเพื่อที่จะเอาตำแหน่งอันดับหนึ่ง มานะครับ อืมเรามาแล้วมา ตบมือตบมือตบมือโยโยโย
Orange is in the lead.
อันนี้คือ เอิร์ธอะไรนะ เราเป็นทีมสีส้มใช่ป่ะ อ๋อเป็นแบบนี้ เป็นแบบให้ ไอเอาไอสีซีดอะให้เป็นของเราทั้งหมดนะโอเคไปนี่ อ้าวหุย สีส้มได้เปรียบอะ เอ อ
Orange is in the lead.
มา นี่ เป็นไงเป็นไง เอาเอาเอาอีกมา นี่ เป็นไงแล้วก็ตรงนี้ นี่สามร้อยหกสิบองศาเออ มาแล้วเว้ยทีมสีน้ำเงินน่ะ นี่สามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวจัดให้เจ็ดร้อยยี่สิบองศาเดี๋ยวจัดให้ดู นี่ เจ็ดร้อยยี่สิบองศา
Orange is in the lead.
เอ้ย อ่า นี่โอเค ได้อยู่เออโอ้ยเผลอว่ะ โอ้ เฮ้ย ไอ้สีส้มมันเอาได้เยอะมากเลยอ่ะ โห จริงนะเนี่ย นี่ นี่นี่ มามา นี่ใครไม่เอาอีกเดี๋ยวเอาเอ้ยมาเลยโอ้โห โอ้มาอยู่ในกลางเกมก็งี้แหละครับ คูณสองโบนัสนะ ไม่เอาอะเอาด่านนี้แหละด่านเนี้ยมัน สนุกดี อ่าแล้วก็ มาอยู่กันที่สีส้มกับสีน้ำเงินเตรียมตัวไป โอเค เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วผมก็มาตรงนี้มาที่ตรงนี้เพื่อที่จะมาแย่งชิง และแย่งชิงฉลามใหญ่โอเค ได้เปรียบไปก่อนแล้วก็เก็บอีก เก็บอีกเยอะไปไงโอ้โหล้มล้มเลยต้องมาเอาวันนี้เอาวันนี้แล้วไงตื้อนี่ สีนี้เหรอ สีน้ำเงินเหรอ นี่ จะเอาใช่ไหมอ่าจะเอาใช่ไหมได้มาเอ
Blue is in the lead.
อ โอ้โหโดนสีน้ำเงินแย่งไปหมดเลย อ๋อ เอา สีน้ำเงินแย่งไปแล้ว โอ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ สามร้อยหกสิบองศา ขอเก็บแต้มก่อน จะบอกนะว่าไม่มีคนช่วยผมอ่ะ ทำไมไม่เห็นใครมา ทำไมทีมผมคือทำไมไม่เห็นทีมผมเลย โอ้ยมีอยู่มีอยู่ แย่งชิงกันตรงนี้แหละมา สีส้มอ่ะ โอ้แหลก มาแต่ความแหลกไม่ได้หยุดยั้งสเก็ตบอร์ด มาเออ เอา ไม่นับหรอ เออ มามามา ตรงสุดท้ายนี่ นี่โอเคแล้วก็ตรงนี้นี่โอ้ ไปได้ไปไป เอาตรงนี้แหละ ไป นี่แล้วก็เก็บตรงนี้อีก เก็บเหลืออีกหนึ่ง อ้าวใครมันจะไปให้หืม คะแนนตรงนี้ใครมันจะไปให้เดี๋ยว ทำไมตรงนี้มันเก็บไม่ได้หรอวะ โอ้ เอ็ม วี พี นะครับโอ้โห โอเค ไม่สนอะมาก่อน นี่หน้ากาก คราวนี้ผมได้เป็นสีน้ำเงิน อีกแล้ว three go ไป โอ้โห โหดจริง สนามนี้ใหญ่ต้องจองไว้ก่อนนี่ เอาดิ อย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินมัน โอ พี อีกแล้วอ่ะ ตรงนั้นเล่นสีแดงไม่เห็นจะได้เลย นี่ เป็นไงโอ้โห ล้มล้มเพราะแบบ ท่ายากนะครับทำท่ายากนี่โอ้โห นี่ อุ๊ย เอ้ย นี่โอเคนี่มาเร็วมาเร็วเออเฮ้ย ดีนะไม่ใช่ของจริงไม่งั้นหัวแตกแน่ มาเอาเลยได้เอาอีกเอาอีก เอาอีกอ๋อ นี่มา
Orange is in
สีน้ำเงินเท่านั้นเว้ยมาเร็ว เอาดิอือหือนี่ ตีลังกาไปให้เลยเดี๋ยวตีลังกาเจ็ดร้อยยี่สิบองศาโชว์เลย โอ้ ขั้นบันไดนะครับมันขัดจริงๆ นี่ โอเค แล้วก็นี่ โอเค นี่นี่นี่เอาหมด เอาหมด โอ้ย ไม่ไหว
To go.
มาโอเคเก็บแต้มตรงนี้
Orange is in the lead.
เก็บอีก แล้วก็ไปเก็บตรงนั้น เร็ว โอ้โห ส้มมันได้เยอะจัง เราไปเอาวันอื่น นั่น เราไปเอาวันอื่น มันน่าจะได้แต้มเยอะกว่านะผมว่า ใช่ปะ นี่ โอเค นี่ โอ้ แล้วก็ นี่ มา อือหือ โค้งสุดท้าย เหวี่ยง เหวี่ยงได้ไหม เหวี่ยงไม่ได้ เลยต้องเหวี่ยงตรงนี้ นี่ เดี๋ยว ตบมือให้ครับ ตบมือ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อ่า นี่ โอ้ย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  อ้าว มา มา คราวนี้กำลังจะ มันกันอยู่ ต้มหัวแตกเลย นี่ โอเค มาเร็ว มา มา เอ้า ผมอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย สี่ โอ้ ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ย สวยละ สวยละ อี ระเบิด ระเบิด อ้าว ระเบิดเหรอ นี่ ไม่เอานะ โอ้ โอ้ เอ้ย เอ้า ไม่ได้ระเบิดเหรอ อือ เขาชิงไปหมดแล้ว นี่ ไม่ได้ สีส้มต้องมา เร็ว เร็วกว่านี้ สีส้ม อ่ะ
Blue is in the lead.
ไม่มีใครช่วยจริงๆ นี่ แล้วก็นี่ ไป เออ อุ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนำนะ ไป โอเค ได้อยู่ สีตรงนี้ต้องแจมหน่อยแล้ว มาแล้วก็ตรงนี้ เอาไง
Blue is in the lead.
เอาไง ตรงนี้ ตรงนี้ใครจะเป็นคนได้สี โอ้ย มา โอ้ นี่ เออ มา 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 โอ้โห สามร้อยหกสิบองศา และวนไปตรงนี้ วนไปแบบนี้ อ้าว ไม่ได้ วนไป เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ
Seconds remaining.
อ่า ไปสปีดเตอร์โอ้ย
Orange is in the lead.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ทุกคนเห็นนะว่าผมไกลขนาดไหน โห เด้งไปไกลมากเลยอะ ซอมบี้ ฮะ ซอมบี้ เดี๋ยว ตรง ตรงนี้ถึง อีเวนต์ซอมบี้แล้วเหรอ เฮ้ย
Ten seconds.
ซูเปอร์สตาร์ก็มา นี่ โอ้ย มา มา ขอ สเก็ตเหรอ ขอเป็นอันนี้ รับรางวัลก่อน แล้วก็มาที่ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือ ไม่ใช่ดิ คือผม โย่โหย สีน้ำเงินสองร้อยกว่า โอ้โหเอ้ย ไม่ใช่สีสีส้ม สกายเลน music music dance ดิ dance dance ไม่ได้เหรอ control move dance เออ วันนี้ผมจะมาเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ นะครับ รอดูนะ ไม่รู้อ่ะ คือปกติผมเล่นในคอมอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเอา ที่สองอย่างน้อยก็เตี้ยที่สอง เพราะถือว่าผมเป็นที่หนึ่งมานานแล้ว เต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 เออเอาเฮ้ย ติงติงติง เดเอโอ มิส มาสาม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  สาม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 เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยเออเออไม่ไป เลยโอ้ เออวันไหนนะที่พิซซิมมันกำลังจะอัปเกรดอะใช่ปะ อยากรู้จริงๆเกมไหนเป็นเกมที่ทำให้แบบ Roblox ล่ม ถ้าไม่ใช่เพซซิมก็อาจจะตี้ทิปอะอะหรือถ้าไม่ใช่ก็ Blox Fruits Blox Fruits น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ตามข่าวสารอยู่จากกีคราฟอะ <laughs> ไม่ใช่ตอนนั้นดู live stream อะกีคราฟเขา ไปที่เว็บ Roblox ไปแบบไปที่ Google ไงแต่จริงๆแล้วต้อง อันนี้ที่เออ Roblox Player นะครับ อืม เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว ไปไปไปให้สุดเจ้าเจ้าไปให้สุด Amazing มันจะมีวงดนตรีของเขาอยู่นะครับ อยู่ที่ว่า เออเขาจะชวนใครหรือเปล่า ตึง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 โอ้โหเพลงอย่างยากอ่ะ ตอนนั้นจริงๆผมเป็นดีเจนะ แต่คือผมไม่รู้จังหวะเพลงไง ก็เลยทำเพลงออกมาแย่มาก แต่ก็ครั้งนี้ได้โอกาสมาดีเจแล้ว โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวอื้อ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 เอามาเร็ว เออ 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 เอา เอา เออ อืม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 อันดับที่สามนะครับ โอ้หนึ่งตืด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 โอ้โหมองไม่ทันอ่ะ มองแทบไม่ทันอ่ะ ไม่คือจังหวะหนึ่งอ่ะ คือมันไม่ทัน คือมันกดแล้วมันไม่ติดด้วยไง มาตืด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 โอ้โห อย่างเท่อะดีเจยังเท่ โอ้โห ตึงติตึงติตึงติติตึงติตึงติโอ้ยที่สามเหมือนเดิมเฮ้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไร เอาเพื่อความสนุก เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าผมคาน คานเป็นหนอนเลย เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนท่าหน่อย เออ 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 อุ้ย ไม่ทันอ่ะ มันเร็วเกินไป อันนี้ระดับง่ายแล้วนะ คือมันกดไม่ทันด้วยไง แล้วมันบางทีมันกดไม่ติดอ่ะ จริงๆอ่ะ โอ้โอ้ไม่กอดโอ้โห ดีเจเอาไว้สิบเลย เอามา โอเค แอยาปา เฮ้ย เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย นายเมื่อไหร่ ติง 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 ติ๊ก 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 ติง ติ๊ก ติง ติ๊ก ติ๊ก ติง ติง ติ๊ก โอ้โอ้อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแทบไม่ทันเลย ที่หนึ่งใครเป็นที่หนึ่งได้ ยอมรับว่าเทพ โอ้ไทยทันเนี่ย ไม่ได้ดูใครเลยตอนเนี้ย เอามา ตึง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  Amazing โห คือผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมอ่ะ แต่คนดูน่าจะได้ยินอ่ะ เอาเป็น follow เอาเป็น remix ดู เอาเป็น ติ๊ดตึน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 ตึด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 เดี๋ยวเดี๋ยว แชนแพ็คไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องชวนคนด้วยใช่ปะ นั้นชวนใครได้บ้างอะ ถ้าเป็นผม คือ ก่อนหน้านี้มันมีให้ชวนด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าชวนตรงไหนอ่ะ ลืมเกมนี้ไปแล้ว ลืมไอ้ Splash ที่เป็นเกมหมึกอ่ะ นั่นอ่ะ มันโดนแบนอ่ะไอ้เกมนั้นอ่ะ ที่มันอยู่ใน Roblox แต่มันมีเกมใหม่มา แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า สาเหตุคือคอมผมช้าแล้วมัน มันเล่นไม่ได้แบบ เออเรียกว่าเล่นไม่ได้ค่อยแบบ เออแบบ smooth เท่าไหร่นะครับ ไปไปไปตืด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 โอ้โห อย่างมันนะดีเจเนี้ย โอ้ย เมื่อไหร่ โหมีคนอันนี้เต็มเลย ผมชวนคนได้ไหมอ่ะ ชวนได้ไหม ชวนใครก็ได้อ่ะ เออทำไงดีอ่ะ ชวนไม่ได้อ่ะ เฮ้ยโห อันดับที่หนึ่งนี่เท่เกิน เออเออเออ ทำไมเอ่อตืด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 ทำไมเขามีควันแบบควันสวยจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมทำไมผมนั่งอ่ะ เขาเอาท่าอื่นกันแล้วไม่ใช่เหรอเออ กระโดดกระโดด ท่าเอ่ออะไรสักอย่างติ๊ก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  โอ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 ตืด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  Amazing บุ ของผม คิวต่อไปนะครับต่อจากคิวนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมจะไปชวนคนอื่นอะแต่ผมชวนไม่ทันอะ เฮ้ยชวนคนอื่นเดี๋ยวนี้ชวนชวนชวนก่อนชวนโอ้ยโอ้โหโอ้ไม่ เออตื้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 อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ คือจริงๆนะผมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยตอนเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นทุกคลิปอะ เป็นตอนเวลาผมอัดทุกทีแต่ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ เออทุกคนก็อาจจะได้ยินนะครับเสียงเกมเขาโอ้ไม่นะดีเจออกเกมเหมียวคิวแคทต่อไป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  โอ้ เฮ้ยมีแดนเซอร์ด้วยเดี๋ยวนะ ติง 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 เดี๋ยวค่อยไปฟังในเพลงเอา ตอนนี้กดมั่วๆไปเพราะผมไม่ได้ยินอะไรเลยตืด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  ตืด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  เก่งมากแซนเพื่อน เก่งมากเพื่อนเก่งมากโอเค คือ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะซูเปอร์ วี ไอ พี เข้าได้ไงอ่ะ อ๋อไซเบอร์ วี ไอ พี เต้นดีกว่า
I'm like, hey, what's up?